เมื่อคนที่ไว้ใจที่สุดกลับเป็นคนที่ร้ายที่สุด เจ้าของบริษัทแปรรูปแหนมชื่อดังที่สืบทอดธุรกิจมากว่า สี่สิบ ปี จนสามารถสร้างชื่อเสียงให้อาหารพื้นบ้านธรรมดาธรรมดาเป็นแบรนด์สินค้าติดตลาด ธุรกิจกำลังไปได้ดีค่ะ แต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ได้มีการตรวจพบความผิดปกติภายในบริษัท ข้อมูลและหลักฐานทุกอย่างทำให้เชื่อได้ว่ามีการทุจริตภายในบริษัท แล้วคนคนนั้นคือใคร ทางบริษัทได้ส่งตัวแทนเข้าร้องทุกข์และขอให้มีการตรวจสอบข้อมูลเอกสาร รวมถึงเบาะแสทุกอย่าง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตำรวจก็ได้ลงพื้นที่หาเบาะแส รวบรวมพยานหลักฐานเรื่อยมาค่ะ จนในที่สุดก็ได้รู้ความจริงว่าคนทุจริตคือคนใกล้ตัว แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตำรวจสนธิกำลังเข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย เจ็ด จุดค่ะ แต่จุดสำคัญอยู่ที่หมู่บ้านย่านรังสิตคลองสอง ปทุมธานี บ้านหลังนี้คือบ้านพักของหลานสาวและหลานเขยของเจ้าของบริษัท สองคนนี้รวมหัวกันทุจริต เจ้าหน้าที่ปิดล้อมตัวบ้านแต่กลับไม่พบใครนะคะ จึงต้องแกะรอยตามต่อค่ะ ทั้งคู่กำลังเดินทางไปทำบุญที่จังหวัดสุพรรณบุรี จึงได้ประสานตำรวจทางหลวงสกัดจับกุมผู้ต้องหาทั้งสองราย ทราบชื่อคือนายทัชธรอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาข้อหาร่วมกันฟอกเงิน และนางสาวนภศรอายุ สามสิบเก้า ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาข้อหาลักทรัพย์นายจ้าง ใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นโดยมิชอบ ฟอกเงิน และร่วมกันฟอกเงินค่ะ สองสามีภรรยาคู่นี้ร่วมกันทุจริตมากว่า สิบ ปี โดยนางสาวนภศรมีการโอนเงินจากบัญชีบริษัทเข้าบัญชีส่วนตัวทำรายการเบิกเงินสดตามใบแจ้งหนี้ของบริษัทคู่ค้า แต่ก็ไม่ได้จ่ายจริงค่ะ เธอกลับนำเข้าบัญชีตัวเองเพื่อใช้จ่ายส่วนตัว และเธอทำแบบนี้มาเป็นพันครั้ง ได้เงินไปเกือบ สี่ร้อย ล้านบาท ก่อนจะมีการยักย้ายเงินเปลี่ยนเป็นทรัพย์สิน ทั้งที่ดิน บ้าน และรถหรู โดยใช้ชื่อสามีเป็นเจ้าของ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่นะคะ ก็ได้ทำการตรวจยึดทรัพย์สินเพื่อตรวจสอบที่มาที่ไปให้แน่ชัดค่ะ
เดี๋ยวบ้านหลังนี้เดี๋ยวให้ผู้ต้องหาพาตรวจค้น หลังนี้ใช่ไหม
ด้านเจ้าของบริษัทเปิดใจผู้ต้องหาเป็นหลานสาวแท้ๆของตน จึงไว้ใจให้เข้ามาดูแลบัญชี แต่สุดท้ายแล้วคนที่ไว้ใจที่สุดกลับเป็นคนทุจริตเสียเอง